จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนุ่มหล่อเฟี้ยวเจียวหวานปานน้ำอ้อย ต้องมาสลับร่างกับสาวเนิร์ดสุดเฉิมสวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า It's a Boy Girl Thing หนุ่มห้าวสลับสาวจุน และเรื่องราวจะสนุกสนานอลเวงครื้นเครงตาตุ่งเตงขนาดไหน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับสาวเนล สาวเนิร์ดผู้หลงใหลในวิชาวรรณกรรม แต่เวรกรรมที่เธอต้องเผชิญก็คืออีหนุ่มข้างบ้านหลังติดกันอย่างไอ้วูดดี้ที่มันชอบเปิดเพลงเสียงดังรบกวนสมาธิกูจะอ่านหนังสือก็ไม่รู้เรื่อง เธอตะโกนบอกอีห่าวูดดี้มึงช่วยเบาเสียงหน่อยได้ไหม มันก็บอกว่าได้เลยแต่ขอดูหนังโพก่อนสิเดี๋ยวจะปิดเพลงให้ เธอก็บอกอีตาผีทะเลใครจะไปให้มึงดูง่ายๆ แต่สาวเนลก็ดันปิดหน้าต่างหนีบเสื้อตัวเองจนไอ้วูดดี้เห็นหนองโพสมใจอยากดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะไม่ถูกกันอย่างแรงเช้าวันต่อมาเราก็จะเห็นสภาพความเป็นอยู่ของทั้งสองครอบครัว สาวเนลนั้นเรียบร้อยอย่างกับผ้าพับไว้พ่อแม่เธอเลี้ยงมาอย่างกับไข่ในหิน แถมวันนี้เธอยังได้รับข่าวดี ว่าอาทิตย์หน้าเธอจะได้ไปสอบสัมภาษณ์เข้ามหาลัยเยลมหาลัยชั้นนำที่พ่อแม่เธอหมายมั่นปั้นหม้อไว้ว่าลูกกูต้องเด่นต้องดังจะไม่หันหลังกลับมา ส่วนทางบ้านไอ้วูดดี้นั้นต่างกันอย่างกับหน้ามือหลังตีน บ้านอีหนูเนลนั้นมันแดกแต่อาหารสุขภาพ แต่บ้านนี้แดกแต่อาหารกระตุ้นมะเร็งทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเบคอนไม่ไหม้กรอบๆแต่ไอ้วูดดี้ก็บอกกูแดกจนชินแล้วไอ้วูดดี้มันเป็นหนุ่มนักกีฬาประจำโรงเรียน บวกกับหน้าตาที่ขี้เหร่กว่ากูนิดหนึ่ง มันก็เลยคือคือว่าจะเป็นหนุ่มสุดป๊อปประจำโรงเรียน และอาทิตย์หน้าก็จะมีแมวมองมาดูการแข่งขันกีฬา ถ้าทำดีฮีก็จะได้เป็นคนแรกในวงตระกูล ที่จะได้เข้าไปเรียนมหาลัยมหาหลอก ถ้าเข้ามหาลัยไม่ได้มันก็มีหวังได้ไปทำงานสายต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตากับพ่อมันแน่นอน แดกข้าวเสร็จก็ได้เวลาไปโรงเรียน อีสาวเนลก็ตกรถโรงเรียนอีกแล้วมึงมัวแต่เพ้อ ส่วนไอ้วูดดี้มันก็มีเพื่อนซี้อย่างไอ้ฮอสขับรถมารับทุกเช้า เช้านี้ฤกษ์ดีเห็นอีสาวเนิร์ดกำลังเดินเหงาๆอยู่ริมทางข้างๆมีแอ่งน้ำมันก็บอกเพื่อนให้จัดวันสงกรานต์ให้อีสาวเนลไปหนึ่งศาสตร์เปียกตั้งแต่หัวยันตีนขอบใจมึงจริงๆอีเวนวูดดี้กว่าน้องเนลจะเดินมาถึงโรงเรียนลมก็พัดหัวกูจนฟูเป็นอัลโฟเลยอีห่าต่อมาเนลเดินมาถึงที่ล็อกเกอร์ก็ได้เจอกับไอ้วูดดี้ที่กำลังกระหนุงกระหนิงกับแฟนสาววูดดี้มันก็บอก sorry นะเมื่อเช้าไม่ทันเห็นแอ่งน้ำเนลบอกไม่เห็นเตี่ยมึงสิแอ่งใหญ่กับเจ้าพระยามึงไม่ต้องมาพูด ชีวิตนายมันก็แค่นี้แหละวูดดี้พ่อหนุ่มนักกีฬาไร้สมองที่ก็ออกเดทกับสาวเชียร์ลีดเดอร์ที่มีแต่โดดๆเต้นๆไม่มีสมองพอๆกันอีกหน่อยนายก็คงทำงานเป็นพ่อครัว ส่วนแม่เบียร์น่าก็คงได้ผัวเป็นพ่อครัวไร้สมองคนนี้แหละแหมเห็นแบบนี้มันก็ปากแจ๋วเหมือนกันนะเนี่ยอีหนูเนลต่อมาก็มาเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ไอ้วูดดี้ก็เอาคืนความปากแจ๋วของอีหนูเนลกูแกล้งเปิดเว็บโป้ให้มึงซะเลย อาจารย์เห็นก็บอกเบาได้เบานะลูกเดี๋ยวจุกจะหาว่าอาจารย์ไม่เตือนตกตอนบ่ายโรงเรียนก็พาออกไปทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ตอนนั้นอาจารย์ก็กำลังเล่าถึงประวัติรูปปั้นเทพีองค์นี้ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าเวทมนต์อันเก่าแก่ของชนเผ่าโบราณตำนานเชื่อกันว่าพลังของเธอสามารถกลายร่างได้ อาจารย์ก็สั่งให้นักเรียนนั้นจับคู่เขียนรายงาน อีวูดดี้ก็ถูกสั่งให้คู่กับน้องเนลแต่แทนที่จะได้ทำงานทั้งคู่ก็มายืนกัดกันอยู่ที่หน้ารูปปั้นด่ากันไปมาและอยู่ดีๆตอนนั้นก็มีควันบางอย่างลอยออกมาจากรูปปั้นดูเหมือนว่ามึงสองคนจะโดนอิทธิฤทธิ์รูปปั้นองค์นี้เขาซะให้แล้ว ตัดมาคืนนั้นอีสองหน่อก็เข้านอนตามปกติ แต่พอหลับไปเราก็จะเห็นว่าเหมือนวิญญาณของทั้งคู่นั้น เกิดการสลับร่างกัน พอเช้าตรู่นาฬิกาดังทั้งคู่ก็ตื่นขึ้นไอ้วูดดี้หนุ่มนักกีฬาสุดป๊อปก็พบว่าตัวมันมีหนองโบใหญ่ไซส์พอดีมือ และที่สำคัญคือคุณหนอนชาเขียวของมันนั้นได้หายไปเหลือไว้แต่เพียงหอยแครงหอยแมงภู่ ส่วนแม่สาวเนลของเราก็ตื่นขึ้นในร่างของไอ้วูดดี้ที่น้องชายกำลังยืนตรงเคารพธงชาติทั้งคู่เปิดหน้าต่างออกมาเห็นหน้ากันก็ตกกระจายและบอกว่าเราต้องคุยกันว่ามันเกิดอีหยังขึ้นทั้งคู่ก็รีบแต่งตัวออกจากบ้านแต่ดูเหมือนก็ต้องผ่านด่านคุณแม่ไปก่อนและก็ต้องพยายามไม่ให้พวกแม่รู้แต่ถึงเล่าไปก็คงไม่มีใครเชื่ออีน้องเนลก็ต้องทนแดกอาหารขยะเบคอนอ้วนๆไปส่วนไอ้วูดดี้ก็ต้องทนกินอาหารเพื่อสุขภาพที่แม่เนลทำให้แม้มันจะไม่ถูกปากบอกรสชาติเหมือนกูแดกอาหารนกยังไงอย่างนั้นพอกินเสร็จสาวเนลก็ขึ้นรถไปกับไอ้ฮอสส่วนไอ้วูดดี้ก็ได้ลิ้มรสการตกรถโรงเรียนเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มาเจอกันที่โรงเรียนต่างฝ่ายก็ต่างโทษกันว่าเป็นเพราะมึงนั่นแหละพวกเราถึงสลับร่างกันอีหนูเนลก็ใจเสียกำลังจะร้องไห้แต่ไอ้วูดดี้ก็บอกมึงอยู่ในร่างกูห้ามร้องไห้ให้ใครเห็นและบอกว่ายังไงวันนี้ก็พยายามทนทนไปก่อนก็แล้วกันพรุ่งนี้ตื่นมาอาจจะสลับคืนร่างกันเองก็ได้พอถึงเวลาพักแฟนสาวของไอ้วูดดี้ก็มาบอกว่าคืนนี้พ่อแม่ฉันไม่อยู่อยากจะไปเล่นแม่งูเอ๋ยกันไหมแต่หนูเนลในร่างวูดดี้ก็บอกว่าแม่งูแม่มึงสิอีหัวทองแล้วก็จากไปทิ้งเธอยืนงงในดงคนหิวตกเย็นวันนั้นน้องเนลก็ต้องไปซ้อมฟุตบอลพอใกล้จะแข่งแล้วเธอก็ทำผิดผิดถูกถูกเกิดมากูก็เพิ่งเคยเล่นกีฬาโค้ชก็ถึงกับงงแดกนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับยอดนักกีฬาของโรงเรียนจบเกมโค้ชก็เรียกมาด่าแล้วก็บอกว่าถ้าการแข่งขันสุดสัปดาห์นี้มึงเล่นอย่างนี้แล้วล่ะก็ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกคือคอยดูวันต่อมาวูดดี้ตื่นขึ้นมาก็ยังเห็นว่าเขายังคงติดอยู่ในร่างของสาวเนลมันมาโรงเรียนก็บ่นกับอีเนลว่าเมื่อวานทำกูโดนโค้ชด่าถ้าฟอร์มไม่ดีแบบนี้มีหวังมันไม่ได้โควต้านักกีฬาอดเรียนต่อมหาลัยแน่นอนแถมหนูเนลยังแต่งตัวมันซะเหยไอ้วูดดี้ก็บอกชุดนี้กูเก็บไว้ใส่ตอนย่าเสียเท่านั้นแหละมึงแต่เนลก็บอกทำใจซะเถอะตราบใดที่ฉันยังติดอยู่ในร่างนี้ฉันจะทำอะไรก็ตามใจฉันไอ้วูดดี้ก็บอกได้มึงจะเอาแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเฮียจัดให้แล้วมึงคอยดูวันต่อมาวูดดี้ก็จัดการแต่งตัวให้สาวเอ็กเซ็กแต่กระโปรงแหกเกือบถึงตูดอีหนูเนลก็รีบมาถามว่านี่เธอแต่งตัวอะไรของเธอเหมือนคุณสีเพโนไม่มีผิดแต่วูดดี้ก็บอกมึงตามใจกูกูก็ตามใจกูบ้างจะเป็นอะไรไปดูท่าแดกเบอร์เกอร์ซะก่อนสงสารลูกกระเดือกมึงจริงๆไอ้หนูเนลก็ไม่น้อยหน้าเล่นงานไอ้วูดดี้คืนบ้างสุดท้ายอีเนลเล่นแรงไปบอกเลิกแฟนสาวของวูดดี้ไอ้วูดดี้ก็โมโหบอกแบบนี้มันจะเกินไปมุ้ยเขาก็บอกว่าได้เลยเดี๋ยวคืนนี้เขาจะเอาร่างเธอไปเสียสิ่งกับพ่อหนุ่ม biker วูดดี้ก็จัดการกระโดดซ้อนเป็นสกอยไปกับไอ้หนุ่ม biker กล้ามโตแต่พอเขาไปถึงบ้านไอ้นิกกี้แม้วูดดี้จะพยายามกระดกเบียร์ย้อมใจสักเท่าไหร่แต่สุดท้ายเขาก็ทำใจไม่ได้เพราะว่าในใจของเขามันแมนทั้งแท่งเขาก็เลยวิ่งหนีออกมาจากบ้านวันต่อมาข่าวข่าวการเสียความบริสุทธิ์ของน้องเนลก็ดังกระฉ่อนเธอกลายเป็นพวกแรดในสายตาของเพื่อนร่วมโรงเรียนและคนที่เสียใจนั้นก็คือเจ้าตัวที่ตอนนี้ติดอยู่ในร่างของไอ้วูดดี้แต่พอวูดดี้เห็นว่าเนลนั้นเสียใจมากเขาก็บอกความจริงว่าเมื่อคืนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเขาวิ่งหนีออกมาก่อนจะเกิดอะไรเกินเลยแต่เป็นไอ้นิกกี้นั่นแหละที่เป็นคนปล่อยข่าวลือเสียหายหายทั้งคู่เลยไปจัดการกับไอ้นิกกี้ข้อหาปล่อยข่าวมั่วทำให้คนเข้าใจผิดตอนนี้ทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะเริ่มญาติดีกันขึ้นมาหน่อยแล้วและทั้งคู่ก็นึกได้ว่าวันก่อนที่พวกเขาจะสลับร่างกันนั้นพวกเขาได้ไปที่พิพิธภัณฑ์และอาจจะเป็นเพราะรูปปั้นโบราณนั้นก็เป็นได้ทั้งคู่พยายามกลับไปคุยกับรูปปั้นเทพแต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลอีกทั้งการสอบสัมภาษณ์และการคัดตัวนักกีฬาก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆทั้งคู่จึงตกลงกันว่าจะผลัดกันติวมึงติวหนังสือกูซ้อมกีฬาเพื่อให้ทั้งคู่นั้นได้ในสิ่งที่หวังไว้จากนั้นเป็นต้นมาทั้งคู่ก็ผลัดกันติวจนดึกจนดื่นพวกเขาก็สนิทกันมากขึ้นทุกวันทุกวันพ่อของวูดดี้ก็บอกว่า ดีใจที่เห็นทั้งคู่นั้นสนิทกันมากขึ้นเพราะสมัยก่อนเขาก็เคยสนิทกับพ่อของเนลแต่แม่เนลดูเหมือนจะไม่อยากให้ผัวมาสุงสิงกับพวกเราวันต่อมาวูดดี้มาถึงที่โรงเรียนก็เห็นชาแนลแฟนสาวของเพื่อนซีมันกำลังร้องไห้เพราะจับได้ว่าไอ้ฮอตมันไปนอกใจเธอแต่แทนที่วูดดี้จะเข้าข้างเพื่อนเขากลับดูเข้าอกเข้าใจความเป็นผู้หญิงมากขึ้นและปลอบแม่สาวชาแนลจนเธอชวนเขาไปร่วมปาร์ตี้ชุดนอนพอไปถึงตอนแรกอีสาวเบียร์น่าก็ดูงงแต่สุดท้ายก็ยอมให้เธอร่วมด้วยคืนนั้นอีพวกสาวๆก็จับวูดดี้ถอนนาผื่นน้อยซะเรียบส่วนน้องเนลก็ไปปาร์ตี้แดกเบียร์จนเมาเป็นครั้งแรกเช้าวันต่อมาวูดดี้ก็มาดูแลเนลที่เมาแฮงและบอกว่าครั้งหน้าเบาได้เบานะจ๊ะสาวน้อยหลังจากนั้นทั้งคู่ก็พากันออกไปซ้อมเหมือนเดิมและดูเหมือนตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่มจะมีใจให้กันแล้วคืนวันนั้นวูดดี้จึงเอ่ยปากชวนเนลว่าไหนๆก็เป็นแบบนี้แล้วทำไมเราสองคนไม่ไปงานคืนสู่เหย้าด้วยกันเลยล่ะเนลก็เห็นด้วยทั้งคู่ก็ตกลงที่จะไปด้วยกันแต่แล้วคืนนั้นวูดดี้ก็ได้รู้ความจริงจากแม่ของเนลว่าเมื่อก่อนสาวเนลมองเขาเป็นแค่หนุ่มไร้สมองไร้อนาคตวูดดี้เสียใจและพยายามจะหลบหน้าเนลเนลก็ตามหาวูดดี้จนเจอแต่ดูเหมือนตอนนี้เขาจะงอนและยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตเขาซะแล้วแต่แล้ววันรุ่งขึ้นวูดดี้ก็เปลี่ยนใจและไปสอบสัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัยเยลถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่ความฝันของเขาก็ตามส่วนสาวเนลก็ต้องลงแข่งกีฬานัดสำคัญที่จะชี้ชะตาว่าเขาจะได้เรียนต่อมหาลัยไหมตอนแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนจะแย่เพราะเธอไม่มีกำลังใจในการต่อสู้เพื่อความฝันของวูดดี้แต่พอวูดดี้มาเชียร์เธอก็เกิดแรงฮึดและสามารถตีตื้นและทำทัชดาวน์ได้สำเร็จสุดท้ายแมวมองก็ได้มาติดต่อเขาแบบที่หวังไว้วูดดี้ก็มาแสดงความยินดีที่เธอนั้นทำสำเร็จตอนนี้ทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะเริ่มทำใจได้แล้วว่าจะต้องติดอยู่ในร่างของกันและกันตลอดไปแต่ทั้งคู่ก็บอกว่าถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นพวกเขาก็จะทำตามความฝันของกันและกันให้ดีที่สุดและเมื่อทั้งคู่รู้สึกดังนั้นคำสาปสำหรับร่างของทั้งคู่ก็ได้จางหายไปวิญญาณของทั้งสองคนก็กลับเข้าร่างแต่แล้วตอนนั้นเนลวิ่งตามมาก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจไอ้หนุ่มวูดดี้กำลังจูบกับสาวบีเอนนาแฟนเก่าที่กลับมาคืนดีเธอก็เสียใจและวิ่งจากไปวันต่อมาวูดดี้ก็พยายามไปหาเธอที่บ้านแต่ก็ถูกอีแม่ตัวดีมาขัดขวางและบอกว่าเนลไม่ต้องการจะพบเขาคืนวันต่อมาก็มาถึงงานคืนวันสู่เหย้าวูดดี้ก็พยายามมองหาเนลแต่เธอก็ไม่มาเนลกำลังเสียใจแต่เธอก็ได้พ่อเธอมาปลอบและบอกว่าถ้าชอบไอ้หนุ่มวูดดี้ก็ไปงานเลยอย่ามัวแต่นั่งเหงาอยู่แบบนี้เด้อเนลได้กำลังใจจากพ่อก็รีบแต่งตัวขณะเดียวกันนั้นเองในงานก็กำลังจะประกาศราชาและราชินีวันคืนสู่เหย้าและแน่นอนผู้ที่ได้ไปนั่นก็คือวูดดี้และอีสาวเบียนานั่นเองแต่ขณะที่วูดดี้จะต้องเต้นรำกับเบียนาราชินีวันคืนสู่เหย้าตอนนั้นเจ้าหญิงตัวจริงในใจเขาก็ปรากฏตัวแม่สาวเนลที่เขาหลงรักก็มาที่งานอีวูดดี้ทิ้งเบียนาไม่เหลียวหลังไปมองเลยนะมึงเขาก็ได้เผยความในใจที่มีต่อเนลและทั้งคู่ก็ได้จุ๊บกันวันต่อมาเนลก็ได้ตัดสินใจพักการเรียนหนึ่งปีและขอออกไปใช้ชีวิตกับแฟนหนุ่มอย่างวูดดี้ถึงแม้จะทำให้อีแม่อกอีแป้นจะแตกแต่เธอก็ขอใช้ชีวิตในแบบที่เธอเลือกเองและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง It's a Boy Girl Thing สนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าอยากร่วมบริจาคเข้ากองทุนอาหารกลางคืนของนักสปอยหนังผู้ยากไร้แล้วล่ะก็ก็สแกน คิว อาร์ Code True Wallet ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าหรือจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะตัวเองแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
No no ne kya ne kenta tani hamete.
แกเดก อารมณ์ในหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรเฮามีรังระเกตาตังโรหาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา